สวัสดีครับ ผม K bank proshop วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ All New Honda Civic Fe สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปเร็วๆนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น อี แอล Plus นะครับ จอเดิมกล้องเดิมเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปรับชมนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนจอ Android กัน มาแล้วครับ นี่ครับ จอขนาด สิบ นิ้วนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Android ยี่ห้อ Hybrid นะครับ ออปชั่นเต็มนะฮะ แรม สาม รอม สามสิบสอง นะครับ แรม หก เจอเข้าไปนะครับ ต้องร้องแน่นอนนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เป็นชิปเซตใหม่ล่าสุดนะครับ รองรับทั้งระบบ Wi-Fi และ Cellular นะครับ ออปชันที่มาจากโรงงานนะครับ พวกกล้องมองหลังนะฮะ ปรับมุมมอง สาม ระดับ เส้นเดียวตามพวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยใช้งานได้ รูปแบบ Plug and Play Sync Air ขึ้นมาที่หน้าปัดออกวิทยุด้วยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะฮะ เรียกว่าระบบเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเปิดประตูนะครับ นี่นะฮะ สกรีนลื่นไหลนะครับ สำหรับที่ลูกค้ากลัวประกันขาดนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้ปลั๊กตรงรุ่นครับ ไม่มีตัดต่อสายไฟแม้แต่เส้นเดียวครับ นี่นะครับ ทัชสกรีนลื่นไหลมากนะครับ ดูนะครับอ่า YouTube ครับ ยิ่งใส่ซิมนะครับ ยิ่งแรงครับ จอตัวนี้นะฮะ เพราะเป็นชิปเซตรุ่นใหม่นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ